ถึงแล้ว เย้ คือลมแรงมาก ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสุดๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเปิด vlog กันที่บ้านพักแล้วนะคะ เพราะว่าพวกเรานั้นขับรถมาได้ประมาณ
สอง
2 ชั่วโมงแล้ว แล้วตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้ว เย้ วันนี้นะคะสมาชิกที่มาด้วยก็มีเดวี่นุ่นพี่เมย์ แล้วก็มีปันนะคะ แล้วก็ปีเตอร์นะคะ
เตอร์แล้วก็โลนา
ซึ่งตอนนี้ โลน่าใช่ ตอนนี้เล่นน้ำอยู่ก็คือเปียกมาก <laughs> คืออันนี้ไม่ได้เล่นน้ำหรืออะไรนะคือ
ฝนตก
ฝนตกหนักมากตอนนี้เราก็เลยนั่งกันอยู่ในบ้านพักนะคะ
ตอนนี้เราก็เลยวางแผนว่าเราจะไปที่ไหน่ดี
ใช
ตอนแรกเราจะไปร้านอาหารที่เป็นแคมป์แต่ว่าแคมป์มาฝนมันตก ซึ่งมันไกลด้วย
ใช่ถูก
จริงๆอะถ้ามันแบบฝนไม่ตกอากาศดีไปได้
แล้วคือที่พักเราอ่ะ มันอยู่ในแบบอยู่ในเขาอ่ะทุกคนแล้วคือมันออกยากเข้ายากมาก
เขาว่าทุกคน
แต่ว่าคือในโรงแรมมันก็มีแบบมีคาเฟ่มีร้านอาหารอยู่แล้ว ก็เลยกะว่าจะแบบอยู่ในนี้แหละอะไรเงี้ย
มีครบ ใช่ใช่เพราะว่าโรงแรมเนี้ยใหญ่มาก มันมีสนามกอล์ฟด้วยมีแบบกิจกรรมขี่ม้า ATV มีหมดเลย
ใช่ ถูก ใช่ เราก็เลยจะอยู่ในนี้ก็ได้คิดว่าก็ครบอะไรเงี้ยทุกคน
ใช่แต่ตอนนี้แค่น่าจะต้องหาร้านอาหารค่ะ เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้ทำไม่ได้เพราะฝนตก
จริง อุ้ยจิ้งจก จิ้งจกวิ่งของบนนู้น ไม่ก็คือตอนที่รูดม่านไปอ่ะ แล้วมันก็วิ่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก็วิ่ง เขียนมา Yeah, sit over there. สวย ดี อ้าวเป็นไง มุมคือดีมาก
อยากนั่งตรง
Yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเจษฎา
อ่า
ครับ
Real name is
My name is Peter 성조 ผมชื่อนุ่ม
yeah. โอ้
ผมมีนุ่ม
สวัสดีค่ะ And this is ปั้น คือแต่งตัวเหมือนไม่ได้มาเที่ยว
ทะเลก็ไม่ได้
คือไปทะเลอะ
เขาก็ไม่ได้
ไปทะเลได้อยู่
This Made by Rona.
โรน่า เอ้า where's โรน่า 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 แล้ว
เดี๋ยวผ่านก็มา
จะไปกินหมูกระทะ หมูกระทะอิน Khaoyai อู้ <laughs> อร่อยไหม นี่นะคะ เขย่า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  เขย่าหมดทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เปิดมากับ day 2 แล้วนะคะ ก็ตื่นเช้ามากินข้าวเช้าที่โรงแรมค่ะ ข้างหลัง เป็นแบบ อยู่ตรงล็อบบี้นะคะของโรงแรม เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันต่อ
เช็ค มา
คือตอนแรกจะใส่อย่างนี้กลับบ้าน นี่จะใส่อย่างนี้กลับบ้าน แต่อันเนี้ยคือพี่เมย์ให้มายืมใส่ถ่ายรูป
ดีนะ ดีนะ
ดีนะ เดจาวู
แล้วคือ ไอ้กางเกงยีนอะเหมือนกันอะ
เดจาวูย้อนกลับไปตอนที่อยู่เกาหลี
ใส่ชุด
ขากลับใส่แบบนี้
กลับบ้าน
ออกจากบ้านเหมือนกันเลย
มิวนี่กับเบอร์
โรน่ากินอะไร ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Heaven Garden Khaoyai แต่แดดค่อนข้างร้อนนิดนึง แต่ก็พอถูๆไถๆไปได้นะคะ กับวันนี้ ลมมาลมมา ส่วนน้องก็คือ โอ้โห โรน่า โรน่า อันนี้เป็นมากะลองนะคะ
จะเป็น dark choc
ยูสุ
ชน เย้ เลี้ยงลูกนะคะ นี่ค่ะลูก
ลูกสาวคนเล็ก เอาน้ำมาเติมให้น้องสาวหน่อย น้องสาวคนเล็กมาแน่
너가 뭐지? 내가 이거지?
อ๋อ คือน้ำยังไม่ลงแก้วเลย นะปีเตอร์ ปีเตอร์ เควชั่นนะ ลูกสาว
우리 집 카페
จูจู
ไป
เออ ใครบอก เอาเขาก็พูดกันอยู่เยอะๆทิ้งไว้กลางทางแล้วก็ไปเองนะ อะไรอย่างงี้เรากำลังมา กินข้าวเย็นกันที่ร้านหม่าล่า โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า เอางี้นะ คือให้ใครกินอ่ะ
สั่งให้ใครกินเอ่ยสองคน คนละ1,000 กว่าบาท
ลิ้นวัวที่เป็น favorite This is for ไส้เป็ด This one is ขาดไม่ได้ too ก็คือ
เป็นจีน
เส้นมันเส้นจีนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย beef คือขาดไม่ได้
โอ้ยเปื้อนเลย
ปลาหมึกนะคะ อุ้ยผัก ใครเอาผักมาไว้ตรงนี้
มัน ไม่มีที่ไว้
I don't like vegetable. I don't like this one.
มันไม่มีที่ไว้อะคุณพี่
No. สั่งน้ำสับปะรดมากิน เพราะว่าชอบกินน้ำสับปะรดของร้านนี้นะคะ
กินหม่าล่านะคะต้องแบบ คือมันชอบหลุดบ่อยมาก
คือจะบอกว่าอันเนี้ยทุกคนตะแกรงตรงเนี้ยเห็นปะคือที่เป็นตะแกรงอย่างเงี้ย คือถ้าเอาไปพาดไว้อย่างนี้
มันหลุดบ่อย
มันจะร่วง แต่ถ้าสมมติเราเอาตะเกียบมาวาง แล้วก็เอาอันเนี้ยวางอีกทีนึงอ่ะ มันก็จะไม่ร่วงแล้ว อันนี้คือทริค Come back home แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เดวี่ก็อยู่บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากไป Khaoyai มา 2 คืน 1 วันนะคะ กับเพื่อนเพื่อนเดวี่ทั้ง 5 คนนะคะ ก็ค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบ vlog สั้นๆของเดวี่ในการไป Khaoyai ในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เดวี่ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดวี่จะทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ ขอบคุณมากนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย